สนับสนุนได้ผ่าน Super Thanks หรือพร้อมเพย์ในท้ายคลิปวิดีโอ
สวัสดีครับนี่คือรายการ X Gamer และรายที่ท่านกำลังชมคือ Hollow Knight: Silksong นะผมใน PlayStation 5 วันนี้เราจะมาแบบทดสอบเน็ตกันเฉยๆนะผม แล้วก็จะมาเคลียร์ปัญหาเก่าด้วยนะ <laughs> จะเคลียร์ได้ไหมไม่รู้เหมือนกันผมก็คือไอ้บอสตรง Coral Tower แหละ ไปรู้มาว่ามันมีจุด checkpoint ใน wave 3นะผมมันมี4 wave นะ แต่ wave ที่3อ่ะพอเล่นจบแล้วอ่ะ มันจะมีพื้นที่หนึ่งอ่ะให้เราสามารถอ่ะปลดเส้นทางลัดได้นะผม ถ้าเราตายแล้วเราสามารถข้าม wave 1 wave 2 wave 3ได้เลยนะผมไป wave ที่4กับบอสได้เลยนะ แล้วก็ถ้าสมมติว่ากำจัดบอสได้เร็วก็อาจจะมีสู้กับ <laughs> เลสอีกรอบหนึ่งนะผม แล้วก็ถ้าสมมติว่า ไลฟ์มีปัญหาอีกก็ผมไม่กลับมาไลฟ์นะผมก็ มันก็แค่นั้นแหละ <laughs> ก็แค่อยากทดสอบดูว่าตอนนี้ปกติยังนะผม เพราะว่าอย่างที่เห็นเมื่อวานนะผมคือไลฟ์ collab กับคุณเทียแล้ว มันเน่าขนาดไหนนะผม โคตรเซ็งเลย เฮ้ย <laughs> ผิด อ๋อ ถ้าออกนอกทางคือกลับมาโลกนี้เลย นึกว่าจะมีเส้นทางต่อเลยสิ เนี่ยเหมือนเป็น Easter egg ในนะว่า <laughs> ในภาค DLC Sea of the Sorrow จะมีปลาอะไรพวกนี้ว่ายอยู่ด้วย นี่น้องเหมือนจะเป็นแถวๆนี้แหละที่มันจะมีเส้นทางลัด ที่เราแบบว่า ข้ามมันนั้นได้อะ หรือเปล่านะ ตรงไหนสักที่นึงก็แหละ แต่ว่าต้องผ่านเวฟ2เวฟ3ไปก่อน ใส่อะไรวะเนี่ยเรา มันก็เหมือนเดิมนี่ จะว่าไปภาคนี้ไม่มีตีเร็วเนาะไม่มีชามไหนตีเร็วเลย มีแต่เคลื่อนที่เร็วทั้งนั้นเลยกับ ตีไกลขึ้นไอ้นี่ เท่าที่สังเกตเห็นมาไม่มีอันไหนตีเร็วได้เลยนะ ก็ได้แต่ว่า DLC มันจะมีชามตีเร็วหน่อยนะผม แล้วก็ขอให้มีเลสโผล่มาด้วย <laughs> อันนี้น่าจะเป็นของบอสอะไรเนี่ย อันอื่นไม่แน่ใจเว้ย ไอ้ตรง Path of Pain อ่ะมันมีแมลงตัวใหญ่ให้เราตีด้วย แต่ผมไม่ได้ตีอ่ะ แหมใครจะไปตรงนั้นได้ล่ะ มีข้อมูลของโรสเลสด้วยเนี่ย ดูคำพูดดิ ฉันก็ต้องช่วยเธอกลับไปให้ได้ ครั้งนี้ this one the dark this one นี้เขาน่าจะพูดถึงไอ้เหตุการณ์ The Night นะผมก็คือเขาจะไม่ยอมเสียคนอื่นไปอีกนะ ความมืดจะไม่ช่วงชิงเธอไปประมาณนี้ เฮ้ยกดผิด เหมือนพวกนี้เป็นตัวเพิ่มซิลนะผมระหว่างทาง <laughs> กลัวเราสู้ไม่ไหวก็แง่สิแต่จะดีกว่านี้ให้เก้าอี้มาด้วยนะ <laughs> แต่มาโลกนี้ทีไรไม่มีเก้าอี้ตลอดเลย แต่นี่มันใหญ่หนึ่งก็คือถ้าเราตายแล้วคือต้องเริ่มเล่นใหม่ เริ่มหลาย wave ใหม่ ไม่เหมือนของไอ้นั่นนะผม Cover Dance อะไม่ต้องเริ่มใหม่ <laughs> มัน checkpoint ให้เลย ก็แค่ต้องเดินไกลแค่นั้น แล้วผมรู้ป่ะว่า Cover Dance กับ Cock Dancer อันนั้นเป็นคู่เต้นเกย์กันนะผม ผมก็นึกว่าเป็นแบบคู่เต้นชายหญิงแต่ที่ไหนได้มันเป็นชายชายสองคนนะผม ภาคแรกก็มีนะ คนตีดาบเราก็เป็นเกย์เหมือนกัน ภาคนี้ก็ พี่เขียวกับไอ้หุ่นยนต์นักเต้นคนนั้นก็เป็นเกย์ แล้วทำไมคู่หญิงหญิงไม่มีวะ <laughs> นั่นสิ คู่หญิงหญิงก็นั่นไงฮอนเนกับเลสเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับทีมเชอรี่แล้วเราว่าจะสานต่อความปรารถนาของแฟนไหมอ่ะ แต่ว่า <laughs> พี่แกบอกว่า ship ได้อ่ะ มันก็น่าจะเป็นไปได้มั้ง พี่แกเขาไม่ห้ามด้วยทีมเชอรี่อ่ะ ถ้าจะ ship ฮอนเนกับเลสอ่ะ มีตัวใหม่ด้วย โอ้ยปะโถ หนามบ้า เออ ไม่ตาย <laughs> ดีนะไอ้ตัวนี้เป็น2ตัวสุดท้ายอ่ะ ง่ายเลยอย่างงี้โอเคปั๊มซิลปั๊มซิล โอเคนะผมในสุขภาพเวฟ3แล้วมันจะมีทางลัดให้เรา ข้ามละอยู่ตรงไหนนะ อ๋อนี่ไงนี่ไงไอเนี่ยไอ แหลมแหลมเนี่ย นี่นะผมตีแล้วมันจะพังทางข้างล่างให้เราข้ามผ่านไปได้ผมโอเค ลุยเลยเวฟ4มีอะไรอีกกันเนี่ย ทำไมมีทางอย่างนี้เนี่ย มันต้องแตกแน่เลย ผลักตกได้นะผม บอสมาอีกแล้วมีบอส เออ เฮียโคตรแรงเลย โอ้ยเกือบ ทางแตกแล้ว ทางกลาง มีเด้งนะมีเด้งเกือบโดนด้วยเมื่อกี้ ไอ้เจ๊ พัก เดินผ่านเฉยเมื่อกี้ พักโถ่ยโอ้ตายไปก่อนเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวต้องหาทาง ฮิวโอ้โถ่ย เกือบไปแล้ว ดีนะเสกทัน โอ้ย ไอ้นี่อยู่เฉยดิตียากไว้โอ้ยโอ้ย เออ หมดหรือยัง หมดแล้วเว้ยเย่ไปลุยกับบอสเลย เอ้ยอะไรอ่ะ อ๋อมีหนามตามหลัง เนี่ยมันปะการังมันอยู่ในทะเลชัดเลยเนี่ยเหมือนเป็น spoil map ของ Sea of Sorrow เลย บอสอยู่ไหนเอ่ย นั่นไงอยู่นู่น มันเป็นตัวอะไรนี่ทำไมมันอยู่ในทะเลอ่ะ ครัชคิงคาน ถ้ามันก็มีอยู่แค่นั้นผมก็คือเสกไอ้หนามมันมา โอ้ยโถ่ยหนามโคตรแรง เอ้ยไม่ทันโถ่ยฮิวอยู่ไอ้บ้า โอ้หันไปไหนแล้วเออ โอ้ยโอ้ย ฮิวฮิวฮิว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเกือบไปละ ไป ไอ้ <laughs> ท่าเดาอย่างง่ายเลยแต่ว่า <laughs> หนามมันแบบกว้างไปเลย เออฟันไป เตะหอกด้วย โอ้ยกระโดดใส่ให้บ้า โอ้ย เฮ้ยโอ้โหเต็มเต็มเลยมา เวฟสองอะ โอ้มันโถเหยียบใส่หัวไอ้บ้า มันไม่ได้ยากอะไรเลยบอสตัวเนี้ย <laughs> มันยากตรงที่เราต้องผ่าน wave อะไร wave กว่าจะไปถึงมันนี่แหละ กรงเล็บของเราจะบดขยี้กรงเล็บของเราจะปกครองทุกสิ่งกรงเล็บของเราจะช่วยพวกเขาทุกคน ได้หัวใจอันที่3มาแล้วนะผม <laughs> หัวใจที่เราใช้ของ Cover Dance มาแทนที่ โอเค เราก็ไปที่ต่อไปกันเลยนะผมไปสู้กับโรสเลสอีกครั้งหนึ่งนะผม ไปลุยกันอีกรอบหนึ่ง <laughs> ไม่รับประกันนะผมว่าจะชนะนะไหมนะ <laughs> แต่ลองสู้ดูหน่อยกันนะ ถือเป็นการทิ้งท้าย โอ้ยไม่ตายเหรอเนี่ย จะตายแล้วจะตายแล้ว เสกดาบเลยกันเอ้ยได้ไงวะเนี่ยผ่านรอบเดียวเนี่ยนะ เย้ skill โคตรแรงเลย skill ของแกมาสเตอร์ซิลเนี่ย เอา ทำไมมันผุดขึ้นมาช้านี่เลสนะโอเค ไป ออกจากที่นี่รอบสองมาเถอะ อ้าวต้องกดให้เต็มก่อนเหรอ นึกว่าแบบกดแป๊บเดียวแล้วปล่อยเลย ไปแล้ว โอเคนะผมนี่ก็เป็นครั้งที่สองแล้วที่ผม จากการเลสรถเลนผม แล้วก็จบเกมนี้ แบบ run เดียวผ่านเลยนะ ไม่คิดว่าจะผ่านแบบ run เดียวได้ <laughs> แล้วก็จากการไอ้บอสตัวนั้นเรียบร้อยนะผมบอสที่ผมเหลือไว้อะ <laughs> ไอ้บอสที่ต้องผ่านหลาย wave อะ เอาจริงๆนะไอ้บอสน่ะง่ายกว่าไอ้ต้องผ่านหลาย wave อีกอะ เสียดายมากๆเลยนะผมที่ไม่สามารถไลฟ์ทุกท่านดูได้นะผมไลฟ์พังก่อนไม่รู้เหมือนกันผมว่าทาง YouTube เขาจะแก้ไขเรื่องนี้ไหมนะผม ก็ได้แต่หวังว่าจะแก้ไขไวๆนะผม เพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวพอถึงวันที่ต้อง collab คนอื่นอีกเดี๋ยวไลฟ์พังอีกมันจะเซ็งกันนะผม ก็ นี่จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วที่ผมจะหยิบเกมนี้นะผมก็เราก็รอ DLC กันต่อไปนะผมว่าจะมาเดือนไหนนะผมแต่ว่ามาปีนี้แน่ๆล่ะ ก็ตามที่ทีมเชอรี่บอกนะผม ก็ได้แต่หวังว่ามันจะมาไวๆนะผมก็อย่าไวมากเกินไปนะ <laughs> ถ้าไวมากเกินไปเดี๋ยวมันจะเบียดกับโปรเจกต์อื่นของผมก่อนนะผม มาตอนมีนาคมก็พอได้นะ <laughs> ก็ได้แต่หวังว่าภาค DLC จะมีเลสโผล่มาด้วยนะผมหรือ ให้ดีที่สุดคือเลสเป็นตัวเอกภาค3ก็ดีนะผม โอเคนะผมก็ถ้าทุกท่านชอบไม่จะไปกินพูดคำว่าไลค์นะ <laughs> พูดว่าไลค์ไม่ได้ ต้องพูดว่าคลิป ก็ถ้าท่านชอบคลิปในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ X Gamer ผมถ้าทุกท่านช่วยสนับสนุนสามารถสนับสนุนได้ผ่านการกดไลค์กดแชร์กดเมนต์กันเยอะเพื่อเพิ่มยอด engagement คนอื่นช่องผมกันเยอะผม หรือถ้าใครอยาก ช่วยผม donate สามารถ donate ได้ผ่าน Super Thanks หรือพร้อมเพย์ในท้ายคลิปวิดีโอนะผม โอเคนะผมก็ทุกท่านก็ <laughs> กลับไปดูคลิปเนื้อเรื่อง ของ Hollow Knight ต่อนะผมก็พรุ่งนี้ก็ part 5นะผม part 5ไปเมืองใหม่ไปเกยมอนะผมก็อย่าลืมติดตามดูกันนะผม บ๊ายบาย